เมื่อวันอังคารที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ที่ทำการ The Asian Pacific American Legal Center ในดาวน์ทาวน์ลอสแอนเจลิส จัดให้มีแถลงข่าวจากสถานกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส ถึงการเปิดให้มีบริการให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายทางโทรศัพท์ฟรี แก่ชุมชนชาวไทยที่มีรายได้น้อย กิจกรรมช่วยเหลือชุมชนไทยด้านกฎหมายนี้ สนับสนุนด้านงบประมาณจากสถานกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส The Asian Pacific American Legal Center หรือ APALC ได้จ้างเจ้าหน้าที่ซึ่งพูดภาษาไทยจำนวน2คน เพื่อให้บริการดังกล่าว ได้แก่นายทีเจคอบ สัตยวิบูลย์ซึ่งเป็นนักกฎหมายที่มีใบอนุญาตจากมลรัฐแคลิฟอร์เนีย ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายทางโทรศัพท์ และนางทุวดาราโกแมน ทำหน้าที่ผู้ช่วยนักกฎหมายของ APALC ในการว่าความให้แก่ลูกความคนไทย
สวัสดีครับ ผมชื่อธนาสวัสดิ์เจคอบสัตยาวิบูลย์นะครับ ผมเป็นทนายความที่ศูนย์กฎหมาย Asian Pacific American
Legal Center นะคะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อทัวดาราหรือว่าเรียกว่ากิฟต์นะคะกิฟเป็น Legal Assistant ที่ศูนย์กฎหมายที่นี่เหมือนกันนะคะ วันนี้ที่เรามีการเปิด press conference ขึ้นมาเนี่ยก็คือเพื่อเปิดตัวศูนย์กฎหมายไทยฮอตไลน์อย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งไทยฮอตไลน์เนี่ยก็จะเป็นศูนย์ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายนะคะแก่คนไทยที่มีรายได้ต่ำ
คือถ้าโทรเข้ามานะครับ คนไทยจะรับสายนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องภาษาก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
ขอบเขตของปัญหาหรือว่ากฎหมายที่เราสามารถให้คำปรึกษาได้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของ family law ก็คือปัญหาในเรื่องครอบครัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหย่า child support หรือว่า child custody ก็คือเป็นการ สิทธิในการดูแลบุตรนะคะ หรือครอบครองบุตรนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของ domestic violence ก็คือการถูกทำร้ายโดยคู่สมรส ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านร่างกายหรือว่าจิตใจนะคะ ก็สามารถโทรมาขอคำปรึกษาได้ เรื่องที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ immigration ซึ่ง immigration เนี่ยคนไทยส่วนใหญ่คุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เนื่องจากว่า เท่าที่เราได้รับสายโทรเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น immigration ทั้งนั้นนะคะ เรื่องที่ 3 จะเป็นในเรื่องของ housing หรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือไม่ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ landlord เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของอพาร์ตเมนต์ปัญหาเกี่ยวกับ สัญญาเช่านะคะ การถูกยึดบ้านหรือที่อยู่อาศัย ก็สามารถโทรมาขอคำปรึกษาได้ ส่วนเรื่องสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของ impact litigation ก็คือในเรื่องของการฟ้องร้องดำเนินคดีต่างๆนะคะ ซึ่งมีผลกระทบต่อส่วนรวม อาจจะเป็นการรวมตัวกันมาเป็นกลุ่ม เพื่อที่จะฟ้องร้องหน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง หรือว่าฟ้องร้อง เจ้าของกิจการ หรือฟ้องร้องอะไรก็ตามแต่ที่มีการรวมตัวกัน แล้วมีเกิดเป็นผลกระทบต่อส่วนใหญ่นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาขอคำปรึกษาได้นะคะคร่าวๆก็มีเท่านี้ แล้วก็อย่างที่บอกว่านอกเหนือจากกฎหมายที่เราพูดไปถึงเบื้องต้นแล้วเนี่ย ถ้ามีปัญหาอื่นๆเนี่ยสามารถโทรมาขอคำแนะนำได้ ซึ่งถ้าเราให้คำปรึกษาไม่ได้นะคะ เราจะพยายามหาข้อมูลขององค์กรหรือว่าหน่วยงานอื่นๆ ที่เขาให้คำปรึกษาในเรื่องนั้นๆได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้สามารถโทรไปขอคำปรึกษาได้นะคะ
ส่วนมากจะช่วยคนไทยที่ได้รายได้ต่ำนะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 1-800-914-9583 นะครับ
เราพยายามช่วยอย่างเต็มที่เท่าที่เราจะช่วยได้ แล้วก็หวังว่า ไทยฮอตไลน์ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่พึ่ง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของสังคมไทยที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ